สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ เดินทางมาหลงทางพี่น้องเอ้ย หาก็หายาก อันนี้เป็นลานปากช่องเขาใหญ่นะครับ ลานปากช่องเขาใหญ่ วันเดอร์แลนด์ ว่าซั่นว่า ครับ ขึ้นยากมายากครับ ที่จริงก็ขี่ตรงมาแล้วก็เห็นดอก แต่เราไม่รู้ไง ไม่มีที่อยู่นะครับ โอ้ โอ้ บ่มีหม่องอยู่ เอาไป ไป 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 โอ้ จบชีวิตเลยมื้อนี้ เป็นเดิ่นกว้างอีหลี อันนี้อยู่เขาใหญ่นะ ปากช่อง มีรีสอร์ท เมื่อกี้ไปรีสอร์ท แต่ว่าน่าจะแพงเติบอยู่ บ้านหนองผักแว่นครับ เป็นลานปากช่องเขาใหญ่ วันเดอร์แลนด์ พิมพ์มาแบบนี้เด้อครับ มันจั่งสิพ้อ จริงๆ ลงบุ๊กงานต้องให้มันชัดเจนไปเลย ก้ำกึ่งหาก็บ่พ้อ ครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีมากๆ ถามแม่แก้มเลย ถามแม่แก้มไหมเนี่ย เราไปพักใจ แล้วขี่ออกไปมัน ดู อันนี้กะป่วยเด้พี่น้อง บริเวณลานวันนี้นะครับ เป็นพื้นที่โล่งแจ้ง ไม่มีอะไรเลย แล้วบ่อยากพากย์เลยครับ แดนเซอร์จะอยู่อย่างไร ศิลป
แม่นอนไส อ๋อ จ้ะ ส่งต่อได้เด้อ ตำรวจ เวลาถามแม่นี่ล่ะ น่าเสียเงินหลายงานนี่จ้ะ จ้ะ
ค่อนข้างที่จะ
แม่กำลังหา
ตายเลยครับ แดนเซอร์มื้อนี้บอกคำเดียว สั้นๆ จบชีวิต ผู้ใดที่อยู่ก็อยู่ครับ แต่ว่าผมไม่อยู่ อันนี้ภาระปัจจัย ไทยธรรมก็เริ่มร่อยหรอแล้วนะครับโอ้ย อะไรกับชีวิต ทุกอย่างกำลังจะ เริ่มขึ้นนะครับ เอา อันนี้ก็ป่วยเด้ ป่วยเทื่อหนึ่งนี่หนัก เมื่อคืนนี่เกือบบ่ม่ม
ผมว่าเลยตายมากอยู่
น่าเกลียดดีวะ เอ้ย ตายแล้ว พี่น้องเอ้ย เอามาถิ่มป่าถิ่มเขาคักเนาะโอ้ยไม่ดิ ที่แยกลงเข้าไปใน หมู่บ้านกันมันเป็นแต่ ที่ตั้งแคมป์นั่นไหม เป็นหม่องตั้งแคมป์ พี่น้องเอ้ย ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรจริงๆจบชีวิต บ่ต้องสืบเลยว่าสิอยู่สิกินจั่งใด ร้านค้าก็บ่มีโอ้ เป็นเดินกว้างๆบ่มีหยังเลย จั่งพี่น้องเห็นนี่ล่ะ ขออนุญาตอยู่เทิงรถ ครับ
ว่ามันไอ้บอกมา คัน
โอ้
แล้วมัน
ใครเราขี่รถมาฮอดพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งบุญ ขี่รถมาทอดฮอดถึง เกียบบ่มุมแล้ว จาก ลพบุรีมาที่ ปากช่องโคราช135 กิโลแต่ว่ามาถนน เขาสระบุรี143 กิโล ครับ เข้าจังหวัดลพบุรี จากอำเภอบ้านมีไปจังหวัดลพบุรีก็29 โล จากลพบุรีมา อำเภอ เมืองสระบุรี45 โล จากสระบุรีมาที่นี่73 โล ประมาณนั้นแหละเท่าที่เมือง GPS เด้ บ่ต้องสืบพี่น้องครับบรรยากาศตอนนี้ก็คือ ลมก็จริงอยู่แต่ว่าอาจจะร้อนมากๆแดนเซอร์บ่มีหม้องอยู่ ต้องมีวัดแหละ มันต้องมีวัด แต่ว่าวัดบ่แม่นอยู่นั่นบ่เห็นแต่ปลายแหลมๆต้นน่ะ บ่แม่นศาลาเด้อพี่น้อง พู้นพู้น พี่ประตูวัด เออ นั่น ครับ ตอนนี้ก็
เอามึง
ไม่มีที่อยู่ดี
เอามึงอันนี้เข้าไปนอนติ
หม้องใด
ติดไป
มันบ่มีหม้องนอนแหม เข้าใจบ่มันบ่มีหม้องนอน
อืมว่ามันมีก็บ่มีตัว
เออ สิไปถามอิหยังเยอะแยะ
บ่มีกว่านี้ก็อยู่มาแล้ว กางเต็นท์นะ นอนพู้น ภาษาสมัยตื่นก็นกตกใจ บางปะกงเราก็บ่มีหม้องนอน ตลาดโตโต้หม้องนั้นเราก็บ่มีหม้องนอน มันซื้อเอาเต็นท์มากางนอนตั่ว
อบผิวบ่ ว่าตอนนี้ปวดหัวว่ะ
ยามีอยู่เดะนี่ บ่มีกิน
โอ้ย เมื่อยเด้ แต่ละมื้อแต่ละวันจักมันเบิ่งแต่แนวเป็นได้ เอาบรรยากาศครับ โอ้
เป็นก็บ่กินยามันก็สิเป็นแรงกว่าเก่าตั่ว
ย บอกเจ้าของนั่น เอ้า หมู่เราบ่ได้เป็นหยังเยอะแยะแหม บอกเจ้าของตั่วไอว่าซั้น ไอไป โอ้ ผู้เฒ่าลงรถ เอาแล้วเอาแล้ว เริ่มสิไปถ่ายคลิปแล้ว หัวก็ตื่น เอาพี่น้องครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ที่มอบให้นะครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ